สวัสดีครับผมผมนาย l บ็กบีนนะฮะกับเกม Ragnarok V Return ใน part ที่หกนะฮะ part นี้ก็จะห่างกับ part ที่ห้าแค่นิดเดียวเองนะฮะเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่มัน refresh วันเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมเข้ามารับ blessing กันด้วยนะครับผมเนี่ยรับ blessing เข้าไปได้เพิ่มขึ้นมาจะได้เอาไว้ใช้นะฮะ รับแล้วปิดไว้ก่อนเนาะทำไมต้องปิดนะฮะเอาไว้ใช้ตอนกิจกรรมนะครับผมตอนกิจกรรมมันมีกิจกรรม คูณเลเวลอยู่นะฮะ นี่นี่นี่ก็อย่างที่บอกนับเวลาไปเจ็ดชั่วโมงนะฮะ คือรอบแรกเนี่ยสี่ถึงเจ็ดเนี่ย ตีสี่ใช่ไหมบวกเจ็ดเข้าไปนะฮะ ตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมง สิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้านะฮะสิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายโมงจะเป็นช่วงที่เราฟาร์มเลเวลเราจะได้ อี พี เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะถ้าเราไปกดใช้ยาด้วยแล้วก็กด อ่า Valkyrie Blessing ด้วยมันจะเร่งเลเวลได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ อ่ะทีนี้ ไหนๆก็มาแล้วเช็คชื่อด้วยนะ <laughs> อย่าลืมนะฮะเขาให้ของรางวัลก็เช็คชื่อให้ครบๆไว้นะ Lucky Box อืม Lucky Box เมื่อวานนี้ผมซื้อไปใช่ไหม <laughs> เพิ่งซื้อไปเมื่อประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก่อนวันนี้ได้อันนี้อีกแล้วนะก็รับมาอย่าลืมรับมาด้วยรางวัลการรับไปแล้วนะฮะโอเค นี่มาแล้วนะฮะ Lucky Box รับแล้วก็อย่าลืมไปใช้ด้วยแล้วกันนะ อืมผมไปซื้อ สกอร์นะฮะมาใช้เพชรขาวซื้อ สามสิบห้าเม็ดอันหนึ่งสี่สิบเม็ดอันหนึ่งแล้วก็เอามาทำในส่วนของรองเท้านะฮะ รองเท้าเวลสามสิบกับหมวกเวลสามสิบนะฮะก็จะได้ ครบสี่ชิ้นเนาะได้ เอ็ม เอ เค เพิ่มขึ้นมาอีก สามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อนข้างดีเลยทีเนี้ยผมจะบอกว่าการที่ทำเซตเนี้ยครบห้าอันค่อนข้างดีนะฮะ อ่าตอนแรกเราไม่รู้ เดี๋ยวนะเวลา craft มันไปกดดูตรงไหนเนี่ยอ๋อใช่กดดูในสะสม อ่าไม่ใช่สะสม ในบันทึกผจญภัยนะฮะ ถ้าเราทำอาวุธชุดเกราะนะฮะ พวกเนี้ยได้ครบเซต เรากดดูตรงนี้นะฮะเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่ว่าจะได้อะไรเพิ่มเติมนะฮะอย่างรอบเนี้ย ถ้าเป็นเซตนี้นะฮะของอะไรเนี่ย ของทุกอาชีพที่เลเวลสิบนะฮะถ้าเราเก็บครบห้าชิ้นเมื่อไหร่เนี่ย มันจะได้ เอส ที อาร์ บวกหนึ่งนะฮะและ Diamond สองกับเซนีนะฮะ ไอเซนีไม่เท่าไหร่หรอก Diamond สองก็พอใช้ได้นะฮะแต่ว่ามันได้ status ถาวรเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่วยด้วยนะฮะของรางวัลติดตัวเนี่ยเมื่อสะสมเซตครบเนี่ย แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น เอส ที อาร์ เนาะเซตนี้เป็น เอส ที อาร์ เนี่ย อ่า อย่างของ Alchemist ก็จะเป็นวิทนะฮะ Alchemist ที่ผมสะสมอยู่แต่มันขาดชิ้นหนึ่งไง มันขาดไอ้ตรงส่วนของเสื้ออยู่เดี๋ยวผมต้องไปหาอีกใบหนึ่งมา craft เสื้อไอ้ลองทำเลยแล้วกัน สมมุติว่า อ่า ผมจะ craft เสื้อใช่ไหมผมก็ต้องเข้า Market นะฮะ ร้านค้า Market นะฮะ แล้วก็ search เหมือนเดิมเนาะ เสื้อเวลสามสิบเราคือ Alchemist ใช่ไหมเอา เอาเคนะฮะ โอเคอ่าค้นหา เนี่ยผมกำลังหา Hero Armor สามสิบนะฮะ อันนี้คือแพงไปร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้ยี่สิบสองเองนะฮะยี่สิบสองเพชรเองถือว่าคุ้ม โอ้เพิ่งตั้งเปล่าวะ เนี่ยอันนี้สามห้าผมไปซื้อสี่สิบมาอันนึงเสียดายนะ เนี่ยเลเวลสามสิบนะฮะ แล้วก็ซื้อเลย คุ้มอยู่นะฮะ ถือว่าคุ้ม แล้วก็รับมาเลยนะฮะ แล้วจากนั้นก็อย่าลืมที่จะ craft นะฮะ ซึ่งเวลา craft เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็กดสังเคราะห์ได้เลยนะฮะ แล้วก็เลือกเอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่สังเคราะห์ อุปกรณ์ อ่า equip craft นะฮะ แล้วกดที่ได้เลย เมื่อกี้มันขาดเสื้อใช่ไหมของผมมันขาดเสื้ออยู่ เดี๋ยวนะผมดูก่อนให้แน่ใจก่อน ขาดเสื้อใช่ไหมอ่า ขาดเสื้อนะฮะ เซตขาดเสื้อ โอเค เดี๋ยวผมจะไป craft เสื้อนะฮะ อ๋อ นอกจากเข้าทางนั้นนะฮะ เราสามารถ craft อีกทางหนึ่งได้ คือมาที่วัตถุดิบเนาะ แล้วก็กดไปที่ใบ craft ของเรานะฮะ จากนั้นกด ชิ้นส่วนนี้ไปเลย แล้วก็กดตรงลูกศรไปเลยนะฮะ เสื้อ อ่า ผม craft เสื้อเนี่ย วัตถุดิบมีค่อนข้างพอนะ ผมกด craft เลย มันพามาได้เลยนะฮะ เลือกธาตุด้วยได้ด้วยนะ แต่ว่าผม craft นอ natural มาหมดเลย natural มาหมดเลยอะไร้ธาตุอะผม craft อันนี้ไปแล้วกัน อ่า ทีนี้ก็จะได้ครบห้าชิ้นแล้ว ทีนี้ สมมุติว่าผมใส่ละ มีรูปะเนี่ย มี มีรูเดียวเองอะ ของเก่ามีกี่รูวะที่ใส่อยู่ ของเก่าก็รูเดียวนะฮะ ถอดการ์ดออก อ่า แล้วก็ย้ายการ์ดมาใส่ที่เสื้อ เป็นเซตห้าเลย ย้ายการ์ดมาใส่ที่เสื้อ เมื่อกี้ใส่การ์ดอะไรวะ ต้านทานไฟ ต้านทาน holy ต้านทาน natural อ๋อ เมื่อกี้ใส่ defense นี่แล้วมั้ง มีอันอื่นที่น่าสนใจกว่านี้ไหม ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ ใส่อันนี้แล้วกันเนาะ ต้านทาน natural อ่าติดตั้งไป อ่า โอเค ทีเนี้ยเรามาดูกันนะฮะ มันตรงสะสมมันก็จะขึ้นอย่างนี้ฮะ อ่า บันทึกมาผจญภัย นี่เซตนี้เลย ผมจะได้เพชร diamond นะฮะ แล้วก็ได้วิทเพิ่มหนึ่งหน่วยด้วยเห็นไหม เพราะมันครบแล้ว นะฮะ กดรับรางวัลตรงนี้ อ่า ทีนี้เรามาดูกัน วันหนึ่งเราทำอะไรบ้างนะฮะ กดที่เมนูเลย แล้วกดที่ภารกิจนะฮะ แล้วก็ไปทำตามอย่างเลย อันนี้คือเก็บเงินสองแสนนะฮะ เดี๋ยวตอนเราฟาร์มเลเวลเราก็จะเก็บได้เองนะฮะ เก็บเงินสองแสนเนี่ย เพราะว่าพอเรากด Valkyrie Blessing มันจะขึ้นเร็วอยู่แล้ว ดำเนินการหลอมไอเทมหนึ่งครั้งกดไปนะฮะ เนี่ยหลอมคืออะไรก็คือตีบวกนั่นเอง อ่า อันนี้มันแปดแปดแล้วผมจะไม่ตีนะฮะ ผมจะไปตีถุงมือแล้วกันเนาะ เอออยากรู้จังว่าอันไหนที่มันได้ status ได้อะไรเพิ่มเยอะๆ ถ้าตีถึงแปดได้ M Defense นะฮะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วนี่ล่ะ อันนี้ก็ได้ M Defense เช่นกันเนาะ เสื้อล่ะ เสื้อก็ได้ M Defense เหรอตอนตีตีบวกแปดอ๋อแต่ได้ Move Speed บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าตีถึงสิบหก แต่เลเวลสามสิบไม่ต้องตีถึงสิบหกหรอกฮะเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนของอะ อย่างมากตีถึงแปดก็พอแต่ตอนนี้ผมจะตีแค่หนึ่งพอนะฮะอ่าตาม quest ที่มันบอกอ่าตีทีหนึ่งใช้อะไรในการตีผงทองที่เราย่อยของพวกนี้มานั่นแหละฮะ ต่อมากดภารกิจอีกทีก็ได้นะฮะหรือถ้าไม่กดภารกิจตอนนี้สำเร็จแล้วมันขึ้นตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะมันจะพามารับเดี๋ยวรับทีเดียวก็ได้ อ่าหลอมหนึ่งครั้งสำหรับอาวุธนะฮะ อาวุธผมตีไปถึงแปดแล้วถ้าหลอมตอนนี้ไม่คุ้มนะฮะผมจะหลอมไอ้เจ้านี้ไปนะหนึ่งอันอืม เพราะถ้ามันแตกขึ้นมามันมีโอกาสลดขั้นนะฮะ ขั้นมันจะลดลงเหลือเนี่ยเห็นไหม โอกาสสำเร็จ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลดขั้นก็ไม่คุ้มไอหินตัวนี้เราต้องสะสมมาเยอะถึงจะมาใช้ได้นะเอาไปใช้กับช่วงหลังๆจะดีกว่า มาใช้ตอนนี้เนาะ โอเคไปต่อฮะ เสร็จปุ๊บ เปิดการ์ดได้ระดับ E ห้าใบนะฮะไป การ์ดระดับ E เราหาจากไหนอ่าเวลาเราเล่นทั้งวันนะฮะถ้าปล่อยบอทเนี่ยมันก็จะได้ไอ้เจ้านี่มาอยู่แล้วนะฮะหนังสือการ์ด มันไม่ใช่หนังสือมันเป็นหีบนะฮะแต่ว่าผมติดปากมาจาก The Ragnarok ได้รับกับ E ถึง F นะฮะใช้งานมันใช้ได้ทีละสูงสุดยี่สิบเล่มนะฮะเรากด มาดูซิได้ F มายังเอ้ยได้ E มาหรือยังนะฮะอันนี้ไม่มี E เลย อ่าอันนี้ก็ไม่มี E เลยนะเกลือสุดๆก็กดใช้งานอีกยี่สิบนะฮะ อ่ามีใบหนึ่งแล้ว อ่าเพิ่ม เอช พี กับ เอส พี นะฮะอันนี้ค่อนข้างดี ไม่ค่อนข้างดีหรอกมันดีกว่าไปเพิ่ม เอส พี อย่างเดียวนะฮะได้ E มาสองใบเนาะอันนี้ก็ E อ่าได้มาสองใบนะฮะ ข้างล่างมีอีกไหม ไม่มีแล้วนะฮะกดอีก ไม่ต้องนับก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แล้วมันครบเนี่ยเดี๋ยวมันจะเด้งบอกเองนะฮะ สาม อือหือการ์ดอื่นเยอะมาก สี่นะฮะ อืม ได้สามใบเองมั้งเนี่ยไม่ใช่สี่นะผมนับผิดสามหรือสี่ว่าเมื่อกี้ชักงงละ อ่าสี่กับห้าครบแล้วนะภารกิจสำเร็จมันเด้งบอกแล้วนะฮะ อืม ได้เกินมาละอันนี้ก็ได้มา G Defense G Defense Rate เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเค พอได้ครบปุ๊บภารกิจก็สมบูรณ์แล้วเราก็ไม่ต้องกดแล้วนะฮะก็เก็บไว้ใช้วันพรุ่งนี้นะไม่ต้องไปไม่ใช่ว่ามีเยอะแล้วก็ใช้หมดนะฮะไอ้เจ้า ไอ้เจ้าหนังสือการ์ดเนี่ยมันเก็บไว้ได้นะฮะเอาไปใช้วันพรุ่งนี้เนี่ยเพราะเราไม่ได้ใช้การ์ดเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะขอขายไอเทมขาวก่อนเนาะสองชิ้นนะฮะขายได้เตนีมา สี่พันสองร้อย เองไม่ค่อยดีแต่ว่าสีฟ้าเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะเราจะสลายเอา อ่าสลายนะฮะห้าชิ้นก็ได้มาสิบห้านะฮะคืนมา ต่อมาเราต้องทำภารกิจต่อนะฮะก็จะไปทำ Field Battle Boss ยังไม่เปิดนะฮะอย่างที่บอกเปิดตอนเก้าโมงเช้าเนาะตอนนี้เจ็ดโมงเช้าเหลืออีกสองชั่วโมงนะฮะยังรับไม่ได้ อ่าเคลียร์ party dungeon นะฮะสามครั้งเนาะแล้วก็ซิงเกิลสามครั้งซิงเกิลนี่ไปก่อนเลยก็ได้นะฮะ อ่าผมลงได้สองที่เนาะก็ ไปที่นี่ก่อนเลยอ่าไปที่ที่เราลงไหวนะฮะเข้าเลย ซิงเกิลมันจะมี cooldown อยู่นะเพราะงั้นกว่าจะลงได้ครบสามนี่ใช้เวลาพอสมควรนะฮะ เนี่ย dungeon มันก็จะต้องรอนะฮะ รอมัน refresh นะ <laughs> ถึงจะลงได้ คือจะลงต่อเนื่องก็ลงไม่ได้นะฮะ dungeon เราสามารถที่จะเข้าได้จากทางนี้ด้วยนะฮะกด dungeon นะฮะมันจะมี single dungeon ขึ้นมาเห็นไหม รอเก้าชั่วโมงเลยนะฮะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการลง dungeon นะฮะปาร์ตี้ dungeon อ่าเราก็จะไป dungeon นี้นะครับ Fort ซึ่งเดี๋ยวเราไปหาตี้กัน มอนเป็นธาตุมืดเนาะ Fort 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 ถ้ำเนทเนทเนทออกมายาวเป็น dungeon สี่สิบนะฮะไม่ไหว ต้องไป Fort เนาะนี่สามสิบ ไม่ได้นะฮะไม่ทันใช่ไหม อ่าได้ละ สามเต็มห้านะฮะ สี่เต็มห้าละเหลือรอเต็มห้าก็ไปเลยนะจะได้สบายหน่อย ถ้าไปแค่ ถ้าไปคนไม่ครบอาจจะเหนื่อยนะฮะในการลงแล้วก็ใช้เวลานานด้วย dungeon นี้เราต้องลงวันละสามครั้งนะฮะ ห้าแล้วโอเค เดี๋ยวจะเร่งเวลาไปแบบ เมื่อกี้นี้นะฮะ โอเคครับผม จากตรงนี้นี่ ก็จะเคลียร์ไปแล้วอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก quest แล้ว เหลืออีกห้า เอ่อ เหลืออีกสี่ quest นะฮะ เงินนี่เดี๋ยวต้องไปรอตอน สิบเอ็ดโมงนะฮะ ผมจะมาปล่อย ฟาร์มเลเวล แล้วก็มันจะได้เงินด้วยเนาะ อ่า แล้วก็ field battle นะฮะ field boss battle เนี่ย ผมว่าผมจะข้ามไปนะ เพราะมัน lag นะฮะ แต่ก็ ตอน เก้าโมงเช้านะ มันจะมีให้ลงนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะลงไหม แล้วก็ single dungeon นะฮะ มันยังลงไม่ได้เนาะ มันต้องรอรี cooldown ของ dungeon เนาะ แยกชิ้นส่วนอุปกรณ์นะฮะ ยังได้ไม่ครบ ไม่มี ไม่มีชิ้นส่วนมาแยกนะฮะ ผมดันย่อยทิ้งเล่นไปหมดแล้ว ก็ต้องรอ ทีนี้เรามาเปิดอันนี้ดูกันก่อนนะฮะ เลเวล สามสิบ ได้อะไรบ้าง อือหือ ได้ของ blacksmith นะฮะ ได้ของ dancer เหรอ อืม แล้วอันนี้ อ้าว alchemist เวรกรรม ไอ้เราก็ ซื้อมาจนนั่นหมดแล้วนะฮะ เสียดายเพชรขาวไปเลยทีนี้ ช่างมันไม่เป็นไรฮะ เก็บไว้ อ่า กล่องสุ่มเสื้อคลุมเหรอ อือหือ ผ้าคลุม ได้ status อะไร ต้านทาน defense ฟรีนะ โอ้ ผ้าคลุมขาวนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว ผมต้องตัดคลิปนะฮะ ข้ามไปตอนที่นี่นะฮะ เสียดายเหมือนกัน พวก buff ที่กินกินมานะ ต้องไปรอ <laughs> รอเวลานะฮะ แต่ก็ช่างมันนะฮะ มันจะหมดไปนะ เพราะว่าเราออกจากเกมมันก็ยังเดินเวลาอยู่นะฮะ กลับเข้ามาอีกทีนึง buff พวกนี้ก็จะหายไป เนี่ยฮะ วิธีเก็บเลเวลก็จะเก็บอย่างนี้ คือใช้การอ่าลงใน พี เค Dungeon นะฮะ เพื่อจะฟาร์ม แล้วก็เน้นฟาร์มเร็วโดยการที่จัดการศัตรูแบบ ไวๆนะฮะ อันนี้เราจะเติมเวลาเราต้องกดตรงนี้ฮะ เติมได้สูงสุด หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที อันนี้นี่เติมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลองใช้เลยแล้วกันนะฮะ อ่า เติมไปได้ สิบห้า นาที ลองเข้าเลย ผมว่าที่นี่มันดีกว่าถ้ำมดอีกนะ ถึงแม้ว่ามอนมันจะเลเวลน้อยนะฮะ แต่ว่าพอเราจัดการได้แบบรัวๆ มันขึ้นเร็วมากนะฮะ อี พี อย่างที่เห็นเนี่ยมันขึ้นตลอดเลย ถึงมันจะขึ้นไม่เยอะมากนะฮะ แต่มันขึ้นรัวๆ คือตัวหนึ่งก็ได้หกร้อยหกสิบแล้ว สามตัวก็พันแปดแล้วนะฮะ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย อ่า หกร้อยหกสิบใช่ไหม หกสามสิบแปดนะฮะ พันเก้าร้อยแปดสิบ ก็เกือบสองพันแล้วนะ เท่าๆกับมดตัวหนึ่ง แต่อันนี้มันขึ้นรัวมากนะฮะ มันค่อนข้างไว แล้วมดเราใช้เวลานาน บางทีเราตีไม่ทันตายมีคนลาดไง แต่เก็บตรงเนี้ยเราไม่ต้องกลัวใครลาดนะครับ เพราะเราตีแทบจะตัวละฮิตอยู่แล้ว ฮิตหนึ่งได้ตัวหนึ่งนะฮะ เก็บเลเวลไวกว่ากันเยอะเลยผมว่านะ อันนี้ในมุมมองผมนะฮะ โอเคฮะ ต่อเวลาไป สิบห้า นาที ก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะฮะ จ็อบ สี่สิบเอ็ด เลเวล สี่สิบสอง โอเค เบตติ้งจะหมดแล้วก็ปิดไปก่อนนะฮะ ไม่ได้เก็บต่อแล้ว ทีนี้กิจกรรมตรงนี้นะฮะ เราทำไป เก้า อันแล้ว เหลืออีกอันนึงเนาะที่ต้องทำ ก็คือ single dungeon นะฮะ แต่ยังลงไม่ได้ ส่วนอันนี้ถ้ำที่น่าขนลุกนะฮะ ก็อันนี้เป็นไต่หอนะ ไต่หอไปเรื่อยๆนะฮะ เราได้ อี พี อ่า แต่เราจะไปที่ dungeon ถ้ำที่น่าขนลุกนะฮะ นี่ก็คือ dungeon นี้ ซึ่งมันเป็น dungeon ยี่สิบ แต่เราไม่ได้เข้า เดี๋ยวเราไปหา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมอยู่ในตี้นี่หว่าลืมไป ต้องออกจากตี้ก่อน อืม อืม อ่ะ ไปช่วยคนอื่นเขาแล้วกันนะฮะ นี่ ไปช่วย ก็จะครบสิบภารกิจแล้วเนาะถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ทำอันนี้กับ field boss นะฮะวันหนึ่งก็ทำแค่นี้แหละ field boss ก็อย่างที่บอกนะฮะเก้าโมงเช้าอีกรอบหนึ่งคือนู่นเลยสี่ทุ่มนะฮะแล้วก็ตีอะไรก็ไม่รู้ตีสามหรือตีสี่เออจริงๆก็กดรับพร้อมกันทั้งหมดเลยก็ได้ เราก็ได้นาฬิกาคืนมาอันหนึ่งด้วยนะฮะ แล้วก็จะได้รับรางวัลตรงนี้ด้วยเพชรอีกสิบเม็ดนะฮะเพชรขาว กับ blessing เพิ่มมาอีกสิบหน่วยแค่นี้เองวันหนึ่งคือกิจกรรมทำประมาณนี้นะฮะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย อ่าย่อย อย่างวันหนึ่งผมก็เล่นแค่นี้แหละนอกนั้นก็จะไปเดิน quest เดินตลาดฮะเดินตลาดนี่บ่อยมาก อืมเดินตลาดในมอนะฮะ ในชีวิตจริงอยู่บ้าน แต่ว่าในเกมนะไปเดินตลาด <laughs> ชอบเดินดูของอะไรประมาณนั้น แล้วก็ต้องไปเดินในตลาดด้วยนะคือกดดูอย่างเงี้ยไม่มัน บอกตรงๆกดดูอย่างเงี้ยมันดูสะดวกนะฮะแล้วก็ search ของที่เราอยากได้ได้เลยไม่มันมันไม่มันมันก็นั่นแหละ มันไม่ได้อารมณ์ไปเดินดูของจริงนะฮะโอเคนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่วันวันหนึ่งเราทำกันนะฮะก็จะไม่มีอะไร dungeon ตรงนี้อืมเราสามารถที่จะไปไต่หอนะฮะ ไต่หอก็เป็น อ่านี่อันนี้เดี๋ยวผมลองลงให้ดูชั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะชั้นเดียวพอขี้เกียจเล่นนะฮะ ตอนนี้เหมือนจะมีแค่ไม่กี่ชั้นนะสิบสามชั้นหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่หกเนาะ
ถ้าจับความเคลื่อนไหวของศัตรูได้ เตรียมการต่อสู้ไว้ให้ดีล่ะ
อืมมอนมันก็ เลเวลยี่สิบเก้าสามสองเนาะ อ่าเราก็พยายามลากรวมเป็นวงวงไว้จะได้นั่นแต่อย่ารวมมากนะฮะไม่งั้นเลือดไหลเป็นน้ำ เพราะเราไม่ได้เป็น crusader นะฮะไม่ได้เป็นแท้งอย่าไปเปรี้ยวนะฮะไม่งั้นจะตายได้ ยังไงจะตายแล้วเปรี้ยวเกิน อาจจะต้องรอรีเลือดนิดนึง เราไม่ถึกนะฮะจะโจมตีแบบศัตรูวงกว้าง ได้ก็จริงแต่ว่าเราแทงเองไม่ไหวนะฮะ อ่าผ่านและเท่านี้นะครับเพราะทุกๆห้าชั้นจะมีบอสมั้ง
ยินดีด้วย
เหมือนกับว่าผ่านทุกๆห้าชั้นจะเจอบอสทีหนึ่งนะฮะ อืม dungeon เนี่ยชั้นสิบก็จะเป็นบอสนะฮะ แล้วก็หมดละเหมือนจะไปสุดที่ชั้นสิบห้าหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเวลาเหลือสามสิบเอ็ดวัน ถ้ามีเวลาก็ไต่ๆขึ้นไปนะฮะ โอเคงั้นวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายาม เร่งความเร็วคลิปเนาะให้มันสั้นลงนะฮะให้บางอันมันไม่จำเป็นก็เอาออกไปโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ